สบายดีพี่น้อง มามื้อนี้ได้แกงหน่อไม้เบิ่งแหน่ แกงหน่อไม้ใส่ผักอันข่าบ้านเฮาน่ะ เบิ่งแหน่ ยังฮ้อนๆ ออกอาย เป็นอายทวนๆ อยู่ แกงใส่บักอึแหน่ ก็ใส่ผักขา เนี่ย ผักขาก็แช่แข็งนะพี่น้อง บ่มีผักขาสด ผักก็บ่มี จักสิกินกับผักหยังเนาะ เอากินส่ำนี้ล่ะ กินส่ำมี แกงหน่อไม้ตามมีตามเกิดเพิ่นว่า มาซิมเบิ่งเด้อ แซ่บอยู่ ข้อยว่าข้อยต้องใส่ผักอันนั้นอยู่ ผักขะแยงอีกอยู่ แล้วก็มีข้าวเหนียวฮ้อนๆ เพิ่งนึ่งสุกมึงนะ มีแต่แนวฮ้อนๆ แกงหน่อไม้ก็ฮ้อน ข้าวเหนียวก็ฮ้อน เนี่ย เป็นเส้นเป็นสายอยู่ ใส่เห็ดหูหนูนำ เอาใส่มะอึ มะอึเปื่อยเบิด จะบ่เห็น เอาใส่บวบนำ บวบ ข้อยยังบ่ได้กู้สวนอยู่พี่น้อง อันต้นมะเขือตายแห้งแกแดอยู่ เดี๋ยวสิไปกู้อยู่จักมื้อหนึ่งก่อนหิมะมา เห็ดหูหนูก็สดเด้พี่น้อง บ่แม่นแห้งนะ แกงหน่อไม้กระป๋อง ต้มจั่งใด๋ยังขมคือเก่าอยู่ ขมแล้วก็ส้มนำมื้อนี้นะ <laughs> อยู่รัฐข้อยอยู่นี่หาหน่อไม้สดยาก หน่อไม้สดมาจากอันฟลอริดามื้อนี้นะ โดนๆ มีเทื่อหนึ่ง มีปีละเทื่อ ถ้าโชคดีก็ไปพ้อบัดนี้นะ เที่ยวที่แล้วข้อยไปตลาดบ้านเฮาเนาะ ไปอิหยังก็ไปซื้อหน่อไม้นี่ล่ะ ไปซื้อหน่อไม้มาแกงนี่ล่ะ ข้อยไปซื้ออันอิหยังก็เพิ่นว่าหน่อไลว่าซั่นว่า เพิ่นใส่อันเป็นถุงพลาสติกนะ ไปซื้อมา อันมันเป็นจั่งใดบุ ฮอดแต่แฮงบ่แซ่บกว่าอยู่ในกระป๋องพี่น้อง เป็นส้มๆ แล้วก็เละๆ มานี่นะ ข้อยก็เลย โอ้ย เสียดายเงิน ซื้อมาตั้งว่าสองถุง ของแพงแพงอยู่เนี่ย แพงทุกอย่าง เติมน้ำมันแต่ละเทื่อน้ำตาไหลพี่น้องเอ้ย <laughs> แฮงคัก อันผู้ใดเพิ่นมีรถกระบะเนาะ โอ้ย คือสิแพงคัก เป็นร้อย ร้อยกว่า กว่าสิเต็มถัง ขนาดรถข้อยนี่ 15 แกลลอนมานี่นะ แท่ง 15 แกลลอน ปาไป 60 70 บัดเทื่อนี้ข้อยแฮงขับรถไกลเด้ ได้งานใหม่นี่ขับรถประมาณ 20 นาที ขับรถไปเฮ็ดงานน่ะ เติมน้ำมัน 2 อาทิตย์เติมเทื่อหนึ่ง ข้อยอยากเปลี่ยนรถแบบว่ารถอันที่เป็นไฟฟ้าน่ะ แต่ว่าอันใช้ได้แต่ยามร้อนแม่พี่น้อง เพราะว่ายามหนาวน่ะ มันสิบ่ค่อยได้ยามหนาว รถไฟฟ้าน่ะ ดีแต่ยามร้อน เบิดแล้วพี่น้อง เหลือตั้งแต่อันอิหยังก็ ผักกะ ข้อยลืมใส่หยัง อันแกงมื้อนี้วะ ลืมใส่อันเห็ดนางฟ้า ลืม ก็เลยแบบเป็นทะแม่งทะแม่ง ขาดหยังจักอย่างมานี่นะ ผักอันนี้ก็อ่อนอยู่เด้ แต่ว่าบ่หอมเลยนะ เหม็นหลายกว่า <laughs> สงสัยพ่อบ้านข่อยเพิ่นเป็นโควิดอีกพี่น้อง เบิ่งข่อยแกงผักขะเหม็นๆ ก็บ่ได้กิน ปกติเนี่ยเพิ่นสิจ่มได้เฮ็ดหยัง แกงปลาแดกบ้านเฮานะ <laughs> ปลาแดกเหม็นๆ บ้านเฮา เธอเฮ็ดหยังว่าซั่น อันปกติเนี่ย ถ้าข่อยแกงหน่อไม้เนาะ แกงหน่อไม้แบบ แกงหน่อไม้ดองมันสิได้มีกลิ่น มันสิบ่คือแกงหน่อไม้สดบ้านเฮาน่ะ เพิ่นสิว่าเลย อันเจ้านี่แกงหน่อไม้อีกแล้วแม่นบ่ ว่าซั่นว่า แต่ว่าแถวนี้เงียบกริบ ก็สิบ่ได้กินก็ได้ หยุดงานไปอาทิตย์หนึ่งล่ะ ไปเลยพี่น้อง มื้อนี้อิ่ม แต่บ่เบิดซ้ำ เหลือแต่ผักขะ แล้วพ้อกันคลิปหน้าเนาะ ขอบคุณหมู่ๆ เพื่อนๆ ทุกคอมเมนต์ ทุกอันการติดตามเนาะ แล้วพ้อกันคลิปหน้า มื้อนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย